เอาเหลือมต้นเนาะแม่นอันนี้อันนี้โง่ก่อนเนาะเอาสัตว์ใหญ่แล้วเนาะเอาเท่าที่เห็นก่อนเนาะยางเบิ่งก่อน
เอากันใหญ่กันอืมโง่โง่บามัน
บามัน
ของพันบามัน
บาบามันเพลอนี่เขาห้องบามันเพลอ
ครับบามันบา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 มัน
บามันข้อเลยข้อตั้งบ่เนี่ยเลย
บอบามันแดงเฮาธรรมดานี่แหละครับ
บามันแดงเนาะนี่เนาะอ๋อของบามันแดง
อืม
ตอนนี้นะคาโตใหญ่เนี่ยมันเป็นตัวจักบาทครับราคา
ตัวได้นี่ถ้าถ้าไม่ท้องนี่ปกติก็หกหมื่น
อ๋อหกหมื่นเนาะราคานี่เนาะ
อืมถ้าไม่ท้องได้ค่าท้องก็ก็จะเพิ่มไปอีกประมาณสักหมื่นห้า
อ๋อหกหมื่นเป็นเออ
เป็นเจ็ดหมื่นห้า
ประมาณนี้เนาะ
ถ้าเราผสมติดนะ
มันนี้ตัวน้อยนี่ได้สะ
ตัวน้อยนี่เกิดเกิดหน้านี่สามเดือน
ซ้ำนี้อ๋อสะ
สามเดือนนี้เพิ่นนี่คือห้าหมื่นเลย
ตอนนี้ได้ห้าหมื่นแล้วเนาะตัวน้อยเนาะอ๋อครับครับ
ครับตอนนี้ได้ห้าหมื่นเลย แต่ทีนี้ครับถ้าผสมติดเขาก็เลยคือเจ็ดสิบห้า
อ่ะ เออครับแล้วปัดต้นเพอเนี่ยปัดต้นไหนเพอครับอันนี้
คือเจ็ดหมื่นห้า อันนี้กิมซุ่งเนี่ยกอไผ่
ฮะ เป็นของพื้นบ้านหรือเป็นของจีนของผม
กอไผ่ กิมซุ่งครับเป็นไม้พันธุ์พันธุ์กิมซุ่ง
เอามาจากซิเลนี่พื้นบ้านหรือไหม
พื้นบ้านเท่านี้แหละแต่ว่าวะเป็นเป็นหน่อไม้ที่แบบว่ามันกินอร่อยกว่าหน่อไม้บ้านเรา
โอ้ ไม่เหมาะ
กิมซุ่งอ่อน
ครับกินซุ่มเนาะเอาพวกนี้เนาะ
อ่า นี่แม่เน็ตกับเป็นป้าไผ่มึง
ครับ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  โอ้
เป็นไผ่เขาก็มี
อันนี้คือ <coughs> อันนี้คือโคกหนองนาที่เห็นเนาะอันนี้เนาะโอ
อ่าอันนี้
้
อันนี้เป็นป่าไผ่
ครับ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  มันเป็นลักษณะนี้เนาะ
ครับ
เออ แล้ว อันนี้เป็นต้นมะม่วงเนาะ
มะม่วงป่าไผ่
ครับ ครับครับครับ
แล้วก็เราจะลงต้นมะพร้าว
โดยโดยบรรยากาศทั่วๆไปเนาะอันนี้พื้นที่สามไร่บ่ครับ
อืม พื้นที่สามไร่
ครับโอ้ครับครับ ครับครับอันนี้ทนายกายเพิ่นก็มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งงานเนาะครับครับ
อ่า
เอออันนี้ได้ไหมเพิร์สอันนี้
อันนี้ อันนี้สำหรับเศร้าเศร้าใกล้ชุน
โอ
สมาคมเศร้าใกล้ชุนนี่
้ โอ้ได้ใกล้ก็ได้เนาะ
คือเออคือหมู่ฝูงอาศัยบ้าหมู่ฝูง
ครับครับ
นี่ได้ใกล้นี่ได้กาเฮากะแบ่งปันเฮือหมู่ฝูงไปเล่น
โอ้อันนี้ก็
อืมอันนี้ก็ใกล้
เรื่องใกล้เนาะครับ
สายพันธุ์เฮาพัดคัดสายพันธุ์มาอย่างดี
อันนั้นผัดมะพร้าวเพื่อครับมันนะ
อันนั้นมะพร้าว
มะพร้าวคือมะพร้าวไฟผม
บ่มะพร้าวน้ำหอมเท่านี้ละ
โอ้มันคือเศรษฐีแดงๆ
ครับมันเป็นแบบนั้น
ได้เกือบจะคู่อ่านเนาะ
อ่า
ไปลงถงบัดนี้
ไปลงเบิ้งโคกหนองนาเฮาบัดนี้
ลงถง เอาแต่ที่เลยไปครับเอาเลาะพี่เนาะเลาะยางเลาะก็ได้เดี๋ยวเนาะผมเอาเนาะ
อันนี้ นางเลาะ
เออเอาเอาน้ำนาเลยครับ
นี่แม่นเฮ็ดก็หอนเฮ็ดน่ะ
โอ
ทายเพิ่นเบิ่งไง้ เฮ็ดเฮ็ด
ครับครับครับเอาเบิ่งดูยางเบิ่งดูผ้าเบิ่งดูมันได้เผื่อแน่
เฮ็ด อ่า
อันนี้ไม่ไผ่น้อยบ่ครับอันนี้
อันนี้ไผ่บงไผ่ไผ่หวานไผ่บงหวาน
อันอันอันโอ
อัน้นี้ไผ่บงหวานนี่นะ
ไม้บงหวานบ่นี่นะ
ครับไม้บงหวาน
พื้นบ้านเนาะ อันนี้ต้นน้ำมงต้นเผื่อครับอันนี้
อันนี้น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เนาะ
น้ำดอกไม้
ต้นนั่นสำปะหลังก็ได้
เล็กแล้ว ได้ผู้อัน
โอ้มันได้คู่อันอันนี้เนาะ
ต้องผู้ผู้อัน
ครับครับ
กล้วย
โกย โอ้
กล้วยก็แล้วปลูก ได้
ต้นเพื่อครับอันนี้นะ
อันนี้ลิ้นจี่
โอ้ลิ้นจี่ก็ได้อันนี้โกยพันธุ์เพื่อครับอันนี้
อัน อันนี้ อันนี้หอมทองอันนี้น้ำว้า
หอมทองเนาะน้ำหวานเนาะ
อันนี้เป็นอันนี้หอม
อันนี้หอนไหมน้ำมาเอ็ดเพื่อครับอันนี้
อันนี้เห็ดด้วยครับอันนี้นะเห็ด
เฮ็ดเพื่ออันนี้นะ
อันนี้เห็ดอัน เห็ด เห็ดเห็ดบดเฮานะ
เฮ็ดบดบ่แม่นบ่ โอ้เฮ็ดบดเนาะ
เฮาก็เก็บไป
เฮ็ดบดเฮ็ดกระด้างเนาะ
ออกมาเต็มเลย
อันนี้ต้นมะพร้าวพันธุ์เพื่อครับอันนี้
น้ำหอม อันน้ำหอม น้ำหอมใบเตย
ปุ๊เฮิงเขาเลยจังได้กินครับอันนี้
ปีที่สี่ครับตัวนี้
อ๋อปีที่สี่ได้แล้วเนาะ
ปีที่สี่เลยปีที่สี่เลยเริ่มได้กิน
อืม
นะครับนี่ตัวนี้นะครับ
บันนี้บันนี้เฮ็ดอันนี้เด้
เห็ดอันนี้นะเฮา
ฮอนเฮ็ดอันนี้นี่
มันเอาเป็นเป็นแต่ชื่อว่าเฮาเฮาเจาะไว้ปีปีนี้เนาะ
ปีกว่าเนาะ ไหมเพื่อครับเอามาเอ็ดอันนี้ไหม
มัน ไม่ไม่ไม่คิดไม่อันนี้เฮานี่ละ
ไม่จริงไม่จริงไม่ห้างเขานี่บอก
ครับเอามาซื้อโต๊ะเข้าไป
โอ
โต๊ะเฮาซื้อซื้อมาแล้วโต๊ะเข้าไป
้
อัดไว้
ครับครับอาร์ตไว้เนาะ
แล้วครบปีมามันจะออกเอง
อ๋อเฮามีต้องหดน้ำเนาะอ๋อ
ว่าอืมเราไม่ต้องดูแล
อ๋อย่ามแรงก็ออกบ่ครับ
วางไว้เลย อ๋อแต่ว่านี่เห็นว่ามันเพิ่งออกเพิ่งเก็บไป
อ๋อ
มันออกหมดแล้วอีกหน่อยมันก็ออกออกออกชุดใหม่มา
ครับครับครับ
อันนี้เฮ็ดอันนี้
โอ้เฮ็ดเนาะนี่เนาะ
เออ อันนี้เป็น
เป็นเฮ็ดลายเติบได้นี่เนาะ
โอ้เก็บเก็บได้มื้อละสามกิโลผมจะทำนี่ที่เห็นนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้พักพักตำลึงก็ได้นี่เนาะ
เออได้ทุกอัน
ปล่อยขึ้นไปตามธรรมชาติมัน
ครับ
โอ้
อันนี้ก็คือลิ้นจี่
ต้นลิ้นจี่เนาะ
อันนี้ปลาบ่อปลาบ่อปลานี่เป็นปลาธรรมชาติปลากินพืช
ปลาเพื่อแน่อยู่นี่นะ
ปลามันมีปลานิล ปลานิลปลาปลากินพืชทุกชนิด
ปลามันหลายหลายหลายอันเนาะ
อ่า
มีแม่นปลากินเนื้อเนาะ
ครับ
ปลากินเนื้อปล่อยลงไม่ได้ปลาคอนี่เนาะ
ปลาไม่ได้อืมเฮาเฮาปล่อยปลากินพืชธรรมชาติอันนี้
ครับ ครับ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 
ตัวนี้ธรรมชาติ
อันนี้เบอร์เพื่อครับอันนี้นะ
อันนี้ ต้นกะเพราครับอันนี้นะ
โอ้ขัดบ้านห้าห้องพักกับพักอีตู้ไทยบอกว่า
บ่อต้นกะเพรา
กะเพราภาษาภาษาพื้นเมืองภาษาผู้ไทยนี่
ครับ ภาษาไทยภาษาพื้นมืออืมภาษาผู้ไทยต้นกะเพรา
ภาษาผู้ไทยมีแมนบ่ต้นต้นพักอีตู้มีแมนบ่
อันตู้อีแบบหนึ่ง
กะเพราพักอีตู้มีคือกันเนาะ
มีชื่อเดียว อ่า
โอ้พักอีตู้ไทยก็มีแมนบ่
นี่เหมือนครับ
บ่ อันนี้แมนเผือครับต้นเผือนี่พัน
อันนี้
อันนี้ต้นเผือครับ
อินทผลัม
โอ้ไปทางใจพอได้เนาะนี่เนาะ
ทางใจ
ไม่แม่นพระพาดพืชพื้นเมืองเลยเนาะ
อ่า
ครับครับ
อันนี้สวนฝั่งนี้จะเป็นสวนทุเรียนเด้อฝั่งนี้
ส่วนทุเรียนบ่
อ่าฝั่งนี้จะเป็นสวนทุเรียน้ฝั่งนี้นะ
โอ